สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แม่แก้วก็จะมาพา เพื่อนๆทำอาหารเจ ซึ่งวัตถุดิบของเราก็จะทำมาจาก เมนูของโปรตีนเกษตร ซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วแต่ว่าไม่รู้วิธีกรรมในการที่จะปรุงอาหารให้มันรสชาติออกมาได้ดีจะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้แม่แก้วจะพาเพื่อนๆมาทำ ง่ายมากเลยนะคะ โปรตีนเนี้ยเป็นโปรตีนเกษตรก็คือทำจากถั่วเหลืองนะคะ เราก็จะ นี่นะคะ เดี๋ยว อันนี้เราก็จะหักเป็น บางคนก็แช่แต่ว่าวันนี้แม่แก้วจะพามาทำแบบง่ายๆ มันกรอบอยู่แล้วค่ะเราก็สามารถที่จะ หักหักอย่างนี้ได้เลย มันก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวขออีกสักชิ้นหนึ่งนะคะเป็นสองชิ้น โปรตีนเกษตรเนี่ยเป็นอะไรที่ราคาถูกและ ก็มีประโยชน์มากมายมหาศาลนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการ ที่จะ ดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลทานเจ หลายๆคนอยากจะทานอาหารเจ แล้วก็อาจจะเคยได้ซื้อ วัตถุดิบมาอย่างเช่นโปรตีนเกษตรแต่ว่าไม่รู้กรรมวิธีในการทำจะทำแบบไหนวันนี้แม่แก้วจะทำให้ดูนะคะ ก่อนอื่นแม่แก้วจะใส่มาการีนก่อนนะคะ ใส่มาการีนเพื่อ ความ หอมเพื่อเราจะคั่วเห็ดให้มันหอมค่ะ ตอนนี้แม่แก้วก็ตั้งไฟแล้วนะคะ เราก็จะ ใส่เห็ดลงไปคั่วเลย เห็ดเนี่ยเวลาที่โดนกับ เนยแล้วก็จะ หอมมากนะคะ น่ารับประทานมาก แม่แก้วจะใส่ แครอทรวมลงไปเลยเพื่อที่จะได้ สุกได้ง่ายๆนะคะ ความจริงเนี่ย เห็ดที่สดๆอย่างนี้เวลามาคั่วกับเนยแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้ว ก็ พริกไทยนะคะจะอร่อยมากๆเป็นเมนูที่อร่อยมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากเลยอาหารเจเป็นอาหารที่ทำง่ายที่สุดค่ะเพราะเราไม่จำเป็นจะต้อง อ่า อ่าไป อ่า เอามือไปทำให้มันคาว ไปจับพวกเนื้อสัตว์ที่มันมันจะคาวติดมือค่ะ ในครั้งนี้แม่แก้วก็ขอแสดงความยินดีกับหลายๆท่านที่ เริ่มที่จะหันมาดูแลสุขภาพตัวเองแล้วนะคะด้วยการที่จะ ลองเปิดใจที่จะ รับประทานอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ ไม่จำเป็นจะต้อง ว่าเป็นเจ อย่างน้อยเป็นมังสวิรัติก็ยังดีนะคะ มังสวิรัติหรือเจก็คือไม่แค่ไม่มีเนื้อสัตว์เท่านั้นเอง เป็นอาหารที่ทำง่ายมากค่ะ ตอนนี้ความหอมของเนยเนี่ยมันขึ้นมา กลิ่นโชยหอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะขอเหยาะเกลือลงไปสักนิดนึงนะคะ ใส่เกลือลงไป นิดเดียว เพื่อที่จะ เพิ่มรสชาติให้อาหารนะคะ ตอนนี้เห็ดเราก็เริ่มสุกดีแล้ว ตอนนี้แม่แก้วก็จะใส่โปรตีนเกษตรลงไป แล้วก็จะใส่ ตามด้วยน้ำเปล่า ส่วนใหญ่หลายคนเขาก็จะใช้วิธี แช่ก่อนนะคะ แช่ก่อนก็ดีค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเรา รีบเร่งมากเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ พอเวลาที่มันโดนน้ำร้อนแล้วเนี่ย มันก็จะ ขยายตัวออกแล้วก็มีความ นุ่มขึ้นเหมือนเนื้อสัตว์จริงๆแล้วนะคะ เราก็จะเช็คดูว่ามันยังแข็งอยู่ไหม ในแต่ละชิ้นนะคะ ถ้ามัน คลายตัวดี มันก็จะนิ่ม ทั้งชิ้นนะคะ เห็นไหมคะ ว่าอาหารเจเนี่ยเป็นอาหาร ที่ทำง่ายที่สุด คราวนี้แม่แก้วจะปรุงรส ด้วยน้ำตาล ซึ่งแม่แก้วใช้น้ำตาลมะพร้าว นะคะ แม่แก้วจะไม่ใช้น้ำตาล น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาล ปกติแล้วแม่แก้วก็จะใช้ยี่ห้อนี้ ราลินนะคะ ทำอะไรก็อร่อย ตำส้มตำยังอร่อยเลยค่ะ ตำส้มตำตำน้ำพริกกะปิ เมื่อกี้แม่แก้วใส่ น้ำตาลลงไป ประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็อันนี้ก็คือผงปรุงรสนะคะ ผงซุป เพื่อปรุงรส เนี่ยค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วย หน่อไม้ฝรั่ง เพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย ผัดแป๊บเดียวเราไม่ต้องผัดนาน เพื่อที่จะได้ความกรอบ ไม่ต้องผัดนานมากนะคะ น้ำงวดแล้วเราก็เติมอีกได้ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดโปรตีนเกษตร มันก็จะแทนเนื้อสัตว์นะคะ โปรตีนเกษตรเนี่ย หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วแม่แก้วก็จะ โรยพริกไทยลงไปสักนิดนึง โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเมนูนี้เมนูนี้หอมมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆ อยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ถ้าใครชอบ คลิปนี้หรือว่าคลิปต่างๆของแม่แก้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามแม่แก้วด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิป ต่อไปของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ